คุณไม่ด่า คุณด่ามิจฉาชีพ
อืม
ผมถามว่า ของแบรนด์เนมเก๊มีไหม โรเล็กวิตอง มีไหมของเก๊ มี แต่คุณก็ด่ามิจฉาชีพคุณไม่ได้ด่าตัวแบรนด์ แล้วทำไมวงการพระเนี่ย คุณด่าวงการของพวกเราว่า อีกนัยยะหนึ่ง แล้วทำไมผมต้องนั่งพูดอ่ะ แล้วสมาคมทำหอกอะไรอยู่ คือผมก็พูดตลอดอ่ะ ถูกไหม นะเซียนพระ ที่เขาดูเป็นเล่นได้อ่ะเขาไม่มีความเดือดร้อนเลยแบงค์ แต่คนเหล่านี้เขาก็ไม่ออกมา ปกป้องวงการพระ แต่ก็โทษไม่ได้นะ ผมก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องมาปกป้องแต่จะเรียกว่าเสือกเองก็ได้ แต่คนที่มีหน้าที่โดยตรงคือสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยเนี่ยทำอะไรอยู่ ปล่อยให้คนมาว่าปล่อยให้คนมา ถูกป่ะ ว่ามาด่าวงการพระได้ยังไง ไปห้ามเขาด่าไม่ได้ใครจะปิดปากคนได้แล้วทำไมคุณไม่สร้างความน่าเชื่อถือ ทำไมคุณไม่สร้างภาพลักษณ์ สร้างความน่าเชื่อถือให้คนรู้จัก เหมือนบอกว่าวันนี้มีพระไม่ดีถูกป่ะ แล้วทำไมคุณไม่เอาข่าวพระดีมาให้เห็น balance กันล่ะ วันนี้คุณบอกว่าเนี่ยมีคนชั่ว แล้วทำไมคุณไม่ลงข่าวคนทำความดีให้มัน balance กันล่ะ ที่วงการพระเครื่องมันอ่อนแอมาถึงจุดนี้คุณไม่ต้องมาโทษอะไรเลย คนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการดูแลในการปกป้องคือสมาคม เซียนพระท่านหนึ่ง ที่ เอาเรื่องจริงก่อนเลยไหม ผมไม่ได้เข้าข้างเซียนพระนะ แต่เขาแม่งก็พูดตรงนะ
อืม
แสดงว่าดูแล้ว
ดูแล้วพี่
เขาก็พูดตรงนะ เขาผมพูดตรงนะ
อืม
อันนี้เราต้องแยกนี้ก่อนแต่สิ่งที่เขาพูดก็ชัดเจนนะว่า เขาแก้ปัญหาไปได้ดีกว่า
ไม่พูดอะไรเลย
ไม่ใช่ดีกว่า พระก็ ไม่ได้เงินก็ไม่ได้
เออ
หมายความว่าอาจจะมีบางคนน่ะ ลูกค้าส่งพระมาคืนเพราะอยากได้ตังค์คืน
อืม
สุดท้ายก็เอาพระนั้นน่ะ ไปขายไปจำนำแต่เอาเงินไปทางอื่นไม่เอาเงินกลับมาคืนเจ้าของพระ
อืม อืม
สิ่งที่เขาพูดก็คือมันมีแง่มุมหนึ่งบางนี้บางเรื่อง แต่สิ่งที่ คนข้างนอกอ่ะมองทั้งหมดอ่ะ เชื่อเถอะไม่มีใครมองด้วยใจเป็นกลางหรอก
อืม
จริงป่ะ
จริง
คือคนที่ไม่ได้ทำธุรกรรมซื้อขายกับ เขาเนี่ย ก็จะมองคืออยากทับถม
อืม
ในมุมหนึ่งก่อน นะอยากทับถม ถามว่าสิ่งที่เขาพูดออกมา มันมีผิดหรือมีถูกไหมผมว่าตรงก่อน
อืม
มันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับเพราะมันเป็นธุรกรรมกับตัวของเซียนคนนี้
อืม
กับ ลูกค้าเขาคนนั้น
อืม
แต่เราจะเอามารวมกับวงการพระทั้งประเทศ ไม่ได้ พี่ๆฟังผมดีๆนะ วันนี้คงได้เห็นคลิป ที่มีเซียนพระท่านหนึ่ง ไลฟ์สด แล้วบอกว่า ไม่สามารถจะรับผิดชอบได้ในตอนนี้ ถูกไหมเขาวงเล็บว่าเขาไม่สามารถจะรับคืนพระลูกค้าได้ ในตอนนี้
อืม
นะแต่ด้วยความที่เขาก็อาจจะพูดตรงว่า นะ ให้เอาปืนมาจ่อหัวเขาตอนนี้เขาก็ไม่มีตังค์คืน
อืม
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ที่จะปัดความรับผิดชอบ แต่เขาบอกว่าให้เอาพระกลับไปก่อน แล้วรอเวลา ที่ เขาสามารถมีสภาพคล่องในการรับผิดชอบได้ นะฮะ ดีกว่าพระ เอามาให้เขาเนี่ยพระก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้เอาพระกลับไปก่อนเนี่ย ยังได้พระอยู่ถูกไหม
อืม
อ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาพูดตรง ประเด็นอย่างหนึ่งก่อนก็คือว่า คนที่ไม่ได้ทำธุรกรรมเกี่ยวกับเขา คุณต้องไม่ด่าเขาฟรีก่อน หนึ่งเรื่องนะคุณต้องไม่ด่าเขาฟรี ถ้าคนทำธุรกรรมเกี่ยวกับเขา ก็ มันก็มีสิทธิ์ที่คุณจะ ทำอะไรก็ทำไป อันเนี้ย สำหรับท่านที่ถามมา ผม เข้าไป พูดแบบชาวบ้านคือเสือกไม่ได้
อืม
แต่ ผมต้องพูดใน ภาพรวม ว่า ถ้าจะไม่เจอปัญหานี้ หรือปัญหาเนี้ย มันอาจจะเกิดผลกระทบอะไรกับวงการพระ ผมคิดว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมพูด แล้วผมคิดว่าผมได้พูดสิ่งนี้มาก่อนหน้านี้ไม่ต่ำกว่า2 ปี
อืม
ถูกปะ
ถูกเลย
ว่า นะการเกิด การใช้โซเชียล การขายพระราคาทิพย์
ที่ผมเสีย
การที่บอกว่าเปิด member
อืม
ครบปี มาเอากำไรนะ
อืม
มันไม่ใช่วิถีของ คนวงการพระ หรือคนวงการของเก่าคนวงการไหนมันก็ไม่มีวิถีนี้ นะไม่มีวิถีนี้ นะครับซึ่ง เมื่อสิ่งเนี้ย มันผิดวิถี และ ถ้าคนมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิต ในการทำธุรกิจในการใช้ชีวิต มันรู้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่คุณจุดไฟต้มน้ำมันจะต้องเดือด เมื่อไหร่คุณเอาน้ำแช่ตู้เย็น มันจะกลายเป็นน้ำแข็ง ดังนั้นสิ่งที่บุคคลเหล่านี้ ได้ใช้โซเชียล นะครับ ในการที่ ขายพระราคาทิพย์เนี่ย โดยที่เขาเองนะตอนนั้นก็คิดว่าจะสามารถรับผิดชอบได้ถูกไหมแบงค์ แต่คนมีประสบการณ์จะรู้ว่ามันรับผิดชอบไม่ได้หรอก นะครับ มันมีหลายปัจจัยประกอบกับ ไอตัวใบเซอร์เองอะ ที่มันสร้างความวุ่นวายให้กับ ความชัดเจนของ พระเครื่องด้วย หลากหลายปัจจัยรวมกันเข้ามาสุดท้ายเนี่ย ทำให้บุคคลกลุ่มนี้ ผมจะใช้คำว่าอะไรดีอะเกิดปัญหาณตอนนี้ ถูกไหมครับ ซึ่งกลุ่มเนี้ย คือกลุ่มที่เมื่อ4 ปีที่แล้ว 4-5 ปีที่แล้ว นะครับ ก็มีบทบาทในวงการพระเครื่อง ผมพูดเสมอผมเชื่อนะใครดูไลฟ์ผมอยู่ที่เคยคุยบอกว่า ถ้ากลุ่มเนี้ยเกิดปัญหาแบบเนี้ย วงการพระจะ มีผลกระทบ ไม่มากก็น้อย ผมจึงพยายามพูดมาตลอดให้ทัศนคติในการเล่นพระในการสะสมพระว่า วงการพระเครื่องจริงๆเป็นแบบไหนวงการพระเครื่องจริงๆเซียนพระจะไม่ขายพระราคาทิพย์ครับจะไม่ฉวยโอกาสในการขายพระราคาแพงเกินไป เซียนพระก็แค่หาพระให้ได้ซื้อให้ถูกกว่าระยะที่จะขายได้ถูกไหม ซื้อมาเก็บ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  ส่วนนักสะสมก็มาหาพระที่ตัวเองชอบแล้วก็ซื้อไปเก็บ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  ในราคาที่เหมาะสม ถ้าเราเล่นในของที่เป็นของเขาเล่นจริงๆเป็นของหายากจริงๆ มันจะยั่งยืน บทบาทของราคาทิพย์ พระไม่ได้มีองค์เดียว หลอกเขาได้ครั้งแรก แต่สุดท้ายเนี่ย พอเขารู้ว่ามีองค์อื่นที่ถูกกว่า โดยการสร้างเงื่อนไขทีแรก 20% ทีนี้อาจจะ 30-40 ตอนนี้ ไม่สามารถรับผิดชอบได้ คือจริงๆโมเมนต์นี้มันไม่เกิดหรอกครับ ถ้าคุณเล่นพระ ที่เขาเล่นจริงๆและราคา จริงๆไม่ใช่ราคาทิพย์ นะผมทำเพจครั้งแรกเนี่ย ผมไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียวด้วยจำได้ใช่ไหม ใครอยู่กับผมตั้งแต่10 ปีแรกที่ผมก่อตั้งเพจ ที่ผมไม่หักเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมยังคุยกับ คนเลยว่าเฮ้ยไม่หักเปอร์เซ็นต์มันอยู่ได้เหรอผมบอกว่าถ้าคุณเล่นเฉพาะพระหายาก พระหายากมันขึ้นทุกปี ผมถามว่าเพราะกันราคาลงป่ะ ปูสุกราคาลงไหม
ไม่ลง
ชินนาถอินโดจีนราคาลงป่ะสมเด็จราคาลงไหม ผงสุพรรณนางพญามเหสวนราคาลงไหม เขียนป่ะ พระที่ผมพูดมาทั้งหมดเหรียญพระเงินในหอมรุ่นแรกราคาลงไหม นะฮะ อ่ะน้องใหม่ประวรอยู่ด้วยใหม่น่าจะอยู่กับพี่ตั้งแต่ในตอน เจน2เจนต่อจากไอ้เจ้ากลุ่ม น็อตดูไบเจี๊ยบใบหยก
อืม
ถูกไหม นะผมบอกมาตลอด นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่ ทำวงการพระผิดเพี้ยน เกิดเหตุการณ์เหรียญวัดหนัง เห็นไหมครับจากกลุ่มหนึ่งที่เขา ก็มีสิทธิ์คิดแหละว่า ถ้าผมอะ พูดบอกความจริงทำให้คนดูพระเป็นนะมันจะทำให้เขาเนี่ย อาจจะเสียผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจ ไม่ต้องพูดให้สวยหรอกกลั่นแกล้งผมนั่นแหละ
อืม
ง่ายๆนะไม่ต้องพูดใช้คำให้มันสวยหรูแต่เขาก็มีสิทธิ์กลั่นแกล้งอ่ะก็โอเคก็ตามนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ปัจจุบันเหรียญว่าหนังเหรียญนั้นแท้ไหม
แพ้
ถูกไหมทุกคนรู้แล้วว่าแท้ กล่าวว่าแต่จากการกลั่นแกล้งครั้งนั้นน่ะ ผมอะโดนคืนมาทั้งหมด เป็น100 ล้านนะครับ ผมคืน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 จนสุดท้ายเนี่ย เหลือ42 ล้าน ในวันที่ผมอะ ที่ผมเล่าให้ฟังที่วันที่ปีใหม่อะ ที่ผมประกาศทุกอย่างแล้วว่า โอเค ผมจะแก้ปัญหาโดยการเจรจา ผมจะแก้ปัญหาโดยการยอม นะครับ เจรจากับทั้งหมด ผมพูดไปกับผู้หนึ่งว่า ของใคร กี่บาทกี่สตังค์ นะผมขอเวลา24 ชั่วโมง กับความรู้ในตัวผม ถ้ารอได้ผมคืนครบทุกบาททุกสตังค์ นะแต่ถ้าใครรอไม่ได้อะไรเป็นทรัพย์สมบัติของผมหยิบไปเลย ผมใช้เวลา1 ปีครับ ในการคลี่คลาย นะ ยอดพระที่เหลือตกค้างอยู่40กว่าล้าน รู้ป่ะแบงค์ทำไมมันคลี่คลายได้
ทำไม
เพราะว่า พระนั้นเป็นพระแท้และเป็นพระที่ขายได้
อืม
รอแค่เวลา
อืม
คุณฟังผมให้ดีนะ ในเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะปัจจัยหลักที่ทำให้ผมอะ ผ่านวิกฤตมาได้ เพราะพระที่เขาคืนมาเป็นพระแท้ และ ขายได้แน่นอน เพียงแต่ต้องรอเวลาคุณฟังผมให้ดีนะ ผมคืนครบ42 ล้านโดยไม่หักเลยแม้แต่บาทเดียว ใครที่อยู่ในไลฟ์ผม เคยเป็นลูกค้าผมเคยคืนพระผม ในที่บัตรรับประกันสันขวานเขียนว่าไม่หักเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใครเคยโดนหักบ้าง คืนครบ โดยไม่หักเปอร์เซ็นต์เลยแม้แต่บาทเดียวไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่สลึงเดียวด้วย แต่สิ่งที่ทำให้ผ่านตรงนั้นมาได้อะ มันคือวัตถุที่เป็นพระเครื่องอะ ที่ลูกค้าเนี่ยคืนมา เป็นพระแท้ก็รอแค่เวลาในการที่จะ ปล่อยเช่าออกไปใหม่ นะหมายว่ายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเพราะใหม่อยู่กับผมตอนเจน2นะครับ แล้ววันนี้ผมให้กำลังใจนะ ไม่มีการทับถมหรือไม่มีการดราม่าอะไรทั้งสิ้นแต่ผมกำลังจะบอกคุณว่า คุณต้องศึกษาก่อนสะสม มันเป็นอุทาหรณ์เรื่องนึง มันไม่ใช่เรื่องที่แก้ไม่ได้ด้วย มันเป็นอุทาหรณ์สำหรับนักสะสม ให้ รู้จักใจเย็นสักนิดศึกษาก่อนสะสม คำนี้ที่ผมพูดเสมอว่าถ้าคุณ ไม่โลภ และไม่เขลา คุณจะไม่โดนหลอก ถ้าคุณโลภแต่คุณฉลาด ไม่โง่เขลา คุณก็โดนหลอก น้อยหรือไม่โดนหลอกแต่ถ้าคุณ โง่เขลาด้วยโลภด้วย คุณจะโดนหลอก 100% ด้วยความที่ผมพูดตลอดกับแบงค์ว่า เชื่อไหมว่าถ้าแก๊งเนี้ยมันไปเป็นอย่างนี้จริงๆนะตอนนั้นอาจจะเป็นก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้
อืม
แต่ผมพูดเลยว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ขึ้นมาคนจะคิดว่าแก๊งเนี้ยคือเสาหลักวงการพระ
อืมใช่
คือเซียนจริงๆแล้วเมื่อแก๊งเนี้ยล้มละลาย คนจะคิดว่าวงการพระ ไม่น่าเชื่อถือ
อืม
ผมพูดกิ่งนี้คำนี้มาไม่ต่ำกว่า2 ปี แล้วสิ่งที่ผมทำได้คือรวมกลุ่มและพูดเสมอว่าคุณเซียนพระจริงๆไม่ใช่10 คนนี้ การเล่นพระจริงๆไม่ใช่แบบนี้ นี่คุณกำลังเจอเซลแมนคุณกำลังเจอนักขาย ยังไม่รวมถึง18มงกุฎที่ใช้โซเชียลเข้ามายังไม่รวมถึงเซียนพระกายพันธุ์ ที่สบช่อง หาผลประโยชน์อันหอมหวาน ผมได้ทำการ นะให้ทัศนคติในการเล่นพระ นะในการบอกเรื่องราวเหล่านี้จนณวันนี้ ก็อยากจะบอกว่า ไม่วงการพระไม่ล่มสลาย พระเครื่องไม่มีทางเลิกเล่น แต่คุณต่างหาก ที่ต้องศึกษาจนรู้ว่าพระอะไรที่เล่น และเล่นราคา เท่าไหร่ ครับ การเล่นพระง่ายมาก เหมือนคุณเข้าป่าหาของป่าให้ได้ถูกป่ะ แค่นั้นเองเซียนพระเดินสนามทุกวันตั้งแต่ตี 4เพราะอะไร อยากได้พระที่เขาเล่นกัน มาเก็บไว้ ถ้าไม่ได้พระมาจะเอาอะไรปล่อยเช่าในอนาคตอ่ะ ครับสวัสดีครับนะพี่มานาชัยสวัสดีทุกท่านเลย ดังนั้นสิ่งนะตอนนี้ผมจะบอกคุณว่าเซียนพระจริงๆยังอยู่ดียังปกติ ยังดูเป็น เล่นได้ อยู่ดีกันปกติครับ นะฮะ ที่ผมเคยพูดให้ฟังว่าเซียนพระมีอยู่10,000 คน คน10,000 คนเนี่ยดูเป็นเล่นได้ไม่โดนหลอก รู้ว่าพระเนี่ยเล่นยังไง แต่โซเชียลเนี่ย เน็ตไอดอลสร้างตัวขึ้นมา ลากคนอีก 90,000 คนเข้ามาเป็นวงการพระเครื่องมีคนเล่นแสนคนแบงค์
อืม
ดูเหมือนไม่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ดูเหมือนมันยิ่งใหญ่นะแต่ 90,000 คนที่ถูกลากเข้ามาเนี่ยไม่ได้เล่นเหมือน10,000 คนแรก นึกออกไหมครับ 90,000 คนที่เข้ามาเนี่ย โดนหลอก นะฮะ ไปยังเหลือ10,000 คนไหม ยังเหลือกลุ่มคนดูเป็นเล่นได้ปกติ อาจจะมากกว่าเก่าอาจจะโตเป็น 20,000 ก็ได้ เห็นไหมครับแต่กลุ่มคนดูเป็นเล่นได้ไม่ใช่กลุ่มสร้างปัญหาแต่ 90,000 คน 80,000 คน 90,000 คนที่โดนหลอกเนี่ย ก็จะระบายสื่อโซเชียลไง ระบายออกมาตามช่องทางต่างๆไง ยุติธรรมกับวงการพระผมไหม ที่ผมพูดเสมอใครเอาตังค์คุณไป คุณเอ่ยชื่อคนนั้น ขอได้ไหม ว่าอย่าเหมารวมว่าวงการพระหลอกลวง อย่ามาพูดว่าพระไม่เลิกเล่นว่าพระเลิกเล่น แล้วตอนนี้สิ่งนี้ที่ผมเป็นห่วงนะ ไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังอะตัวการ์ตูนออสมนต์ดำอะ ไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังตัวการ์ตูนออสมนต์ดำ ที่โพสต์ว่าวงการพระสายนู้นสายนี้สายนั้นเกิดปัญหา คุณตั้งสตินิดนึง ตัวเองล้มละลายอย่าแก้แค้นสังคม อย่าพานเอาคนอื่น อย่าอยากให้คนอื่นแย่ตามคุณ เหมือนคุณใช้ชีวิตตัวเองอะ จนติดโรคร้าย อย่าแก้แค้นสังคม ในการที่ไปแพร่โรคร้ายให้คนอื่น มันไม่แฟร์ มันไม่ใช่ลูกผู้ชาย วันนี้ใครที่ใช้ไอ้ตัวการ์ตูนออสมนต์ดำ แล้วบอกว่าวงการพระกำลังจะแย่ยุ่นนี่นั่น เขาไม่แย่กันหรอกครับ เฮียติว่าไซแย่ป่ะ พี่เก่งของขวางแย่ไหม พูดคำหนึ่งเดี๋ยวก็จี๊ดขึ้นอีกโอ๊ตบางแพแย่ป่ะ กลุ่มคนดูเป็นเล่นได้เขายังอยู่กันปกติ แล้วนักสะสมที่สะสมพระจากกลุ่มคนดูเป็นเล่นได้มีใครร้องแร่แหกกระเชอไหม มีใครโดนหลอกป่ะ มีใครเกิดปัญหาไหม ลูกค้าสันขวาน ลูกค้าเฮียติว่าไซลูกค้าพี่เก่งคลองขวาง ลูกค้าพี่เฉินปากน้ำเอา ลูกค้าพี่ต่อดวงวิชัย มีใครเกิดปัญหาไหม อ่ะอันเนี้ยผมก็พูดให้คุณเห็นภาพนะ มีใครเกิดปัญหาไหม ลูกค้าเซียนดีๆเขาก็อยู่กันปกติ วงการพระเครื่องไม่ใช่10 คนในโซเชียลที่ผมบอก ถ้าคุณชอบพูดว่าโอ้โหเซียนห้างห้างกันอย่างนั้นห้างกันอย่างนี้ บนห้างมีพักมีเซียนกี่คนครับ คุณรู้จักแต่คนในจอ และไอ้คนในจอบางทีก็ไม่ได้ขึ้นอยู่บนห้างพันทิพย์ด้วย ลูกค้าพี่เวกัสมีปัญหาไหม ลูกค้าพี่เอิร์ธมรดกไทย ลูกค้าพี่แดงรามอินทรา เกิดปัญหาไหม
ไม่เกิด
ไม่เกิด เนี่ยวันนี้ผมพูดผมขออภัยนะที่ผมกล่าวอ้างเห็นป่ะ นี่ไง คุณเห็นเปล่า ลูกค้าเฮียเปียงครับอาจารย์ลูกค้า นะเฮียตีวัดไซลูกค้าพี่เก่งคลองขวางลูกค้าพี่เวกันลูกค้า พี่เอิร์ฟมรดกไทยลูกค้าพี่แดงรามอินทราลูกค้า พี่โรจน์พรหมบัญชรนะ หรือแม้กระทั่งรวมถึงลูกค้าสันขวานและเกิดปัญหาไหม ให้เห็นภาพแต่ที่เกิดปัญหาอยู่กับใคร คุณเล่นพระกับใคร ดังนั้นใครเอาตังค์คุณไป คุณต้องไปจัดการคนนั้น แต่ คนเราอะ กลับตั้งสติเรื่องพวกนี้ไม่ได้ดิ ไปเอ่ยชื่อเขากลัวโดนฟ้อง หรือไม่กลัวโดนฟ้องแบงค์กลัวไม่ได้ตังค์คืน
อืม
ก็เลยพยายามโพสต์แซะทวงหนี้บุคคลพวกนี้ โดยการ ไม่กล้าเอ่ยชื่อตรงๆ แล้วใครเสียครับวงการพระ ผมพูดเสมอวงการดีๆเซียนดีๆคนดีๆต้องมารับผลกระทบ จากการกระทำของคนไม่กี่คนผมว่ามันก็ไม่แฟร์ไหม ถ้าวันนี้อะไรที่ผมพูดไม่จริงนะคุณพิมพ์มาเลย มันเกิดจากว่าตัวบุคคล อะไรที่ผมพูดไม่จริงคุณพิมพ์มาเลย กลุ่มคนดูเป็นเล่นได้เขาอยู่กันปกติแค่วันนี้มันได้คัดกรอง ถูกป่ะ จะเรียกว่า นะ ตัวไม่จริงออกจากวงการก็ได้ ขอนะครับคุณมีปัญหากับใครคุณไปเอ่ยชื่อเขาเลยไปเคลียร์คนนั้นแต่คุณอย่าโพสต์ ถึงวงการพระโดยรวมผมว่ามันไม่แฟร์ การเล่นพระง่ายๆ เซียนพระใช้ความสารู้ในการเดินหาพระ ความรู้ความสามารถหาพระ ซื้อพระอยากไปเดินสนามแต่ละวันแบงค์อยากได้พระเยอะไหม
อืมเยอะ
โคตรอยากได้เยอะที่สุด
อืม
เหมือนเข้าป่าเนี่ยคุณอยากได้ของป่าเยอะๆไหม
อืม
ลงเรือจับปลาอยากได้ปลาเยอะๆไหมอยากได้เยอะที่สุด ถูกไหม ถ้าไม่ได้พระมาจะเอาอะไรปล่อยเช่า แต่ไอ้พวกเซียแมนซื้อเลยต้องขายเลยไง
อืม
เพราะมันไม่เดินหาเอง วันเนี้ยผมไม่พูดซ้ำแล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมพูดมา2 ปีแล้ว ผมไม่ได้เพิ่งพูด ขออย่างเดียว คนที่ไม่ได้ทำธุรกรรมเกี่ยวกับวงการพระ มีใจเป็นธรรมนิดนึงครับ อย่าด่าฟรี อย่าด่าโดยใช้คำว่าวงการพระ หนึ่งอย่างสอง ใครเอาตังค์คุณไปใครหลอกคุณคุณเอ่ยคนนั้นร้านทองปลอมมีไหมแบงค์
ไม่มีครับ
ร้านทองปลอมมันมีแหวนเพชรปลอมแหวนทองปลอมที่ไปหลอกเขาอะ
เรื่องธรรมดา
แต่คุณด่าสมาคมทองคำไหมล่ะ คุณไม่ด่า คุณด่ามิจฉาชีพ ผมถามว่า ของแบรนด์เนมเก๊มีไหม โรเล็กวิตอง มีไหมของเก๊ มี แต่คุณก็ด่ามิจฉาชีพคุณไม่ได้ด่าตัวแบรนด์ แล้วทำไมวงการพระเนี่ย คุณด่าวงการของพวกเราว่า อีกนัยยะหนึ่ง แล้วทำไมผมต้องนั่งพูดอ่ะ แล้วสมาคมทำหอกอะไรอยู่ คือผมก็พูดตลอดอ่ะ ถูกไหม นะเซียนพระ ที่เขาดูเป็นเล่นได้อ่ะเขาไม่มี ความเดือดร้อนเลยแบงค์ แต่คนเหล่านี้เขาก็ไม่ออกมา ปกป้องวงการพระ แต่ก็โทษไม่ได้นะ ผมก็ไม่ได้มีความจำเป็นต้องมาปกป้องแต่จะเรียกว่าเสือกเองก็ได้ แต่คนที่มีหน้าที่โดยตรงคือสมาคมผู้นิยมพระพุทธเจ้าไทยเนี่ยทำอะไรอยู่ ปล่อยให้คนมาว่าปล่อยให้คนมา ถูกป่ะ ว่ามาด่าวงการพระได้ยังไง ไปห้ามเขาด่าไม่ได้ใครจะปิดปากคนได้แล้วทำไมคุณไม่สร้างความน่าเชื่อถือ ทำไมคุณไม่สร้างภาพลักษณ์ สร้างความน่าเชื่อถือให้คนรู้จัก เหมือนบอกว่าวันนี้มีพระไม่ดีถูกป่ะ แล้วทำไมคุณไม่เอาข่าวพระดีมาให้เห็น balance กันล่ะ วันนี้คุณบอกว่าเนี่ยมีคนชั่ว แล้วทำไมคุณไม่ลงข่าวคนทำความดีให้มัน balance กันล่ะ ที่วงการพระเครื่องมันอ่อนแอมาถึงจุดนี้คุณไม่ต้องมาโทษอะไรเลย คนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการดูแลในการปกป้องคือสมาคม ถูกป่ะ ผมพูดเลยถ้าวันนี้อยากด่าอย่าด่าวงการพระให้ด่าสมาคม